สวัสดีครับ วันนี้โจ๋แชร์แนลพามาดูมะยม ฝนเพิ่งตกไปเมื่อคืนนะ ลูกมันก็จะเต่งๆ เดี๋ยวแม่แต่จะทำมะยมเชื่อม นี่เต็มต้นเลยนี่ แซบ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  ทำพริกเกลือมาจิ้มนะ เต็มเลย เต็มเลยนี่ อุ้ยน่ากิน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  เต็มต้นครับท่านผู้ชม อืม ของกินเต็มบ้านนะ เศรษฐกิจพอเพียง โอ้ยบนยอดก็มีอีกนะท่านผู้ชม เพื่อนๆ เปรี้ยวปาก ยืนยืนถ่ายเนี่ยน้ำลายน้ำลายไหลเลยเนี่ย อยากเอามาจิ้มเกลือกิน โอ้ยดูมันใหญ่มันเยอะแท้เนาะ ไปแล้วนะ รถเก่ารถเก่า ดัดสัน สี่สิบปีที่แล้วนะ นี่ อันนี้มะม่วงสามฤดูนะ ถ้ามันสุกคาต้นนะอร่อย นี่ เอ้านี่นี่นี่ ไม่ได้ได้กินแล้วลูกหนึ่ง อุ้ยน่ากิน กินได้ครึ่งหนึ่งแล้ว ฝั่งนี้มันแตก ไปกินกัน นี่ชมพู่ก็ออกแล้วนะ เดี๋ยวรอให้มันลูกใหญ่ก่อนนะ อุ้ยชมพู่ก็มีกินนะ ฝนเพิ่งตกฝนเพิ่งตก ต้องคอยหมั่นรดน้ำ ไปแล้วนะ ไปกินมะม่วงแล้ว จมมาดูกล้วยจมมาดูกล้วย อืม
ทำแบบนี้ดิ ทำเนี้ยเนี้ยเนี้ย